ค่ะมาพบกับ
ครับพบกับอาร์ต
แล้วก็น้องตาลค่ะกับช่อง
และ ครับ
เปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ
แล้วก็ <laughs> ที่ดินชะอำหัวหินนะครับ วันนี้ผมกับน้องตาลก็พามาดูที่อีกหนึ่งแปลงนะครับ โครงการชะอำเซ็นทรัลแลนด์ชาเล่ครับ
ตำบลบางกาวอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็พามาดูที่ดิน ที่ดินแปลงเปล่านะคะ ติดถนน คอนกรีต แล้วก็เห็นวิวเขานางพันธุรัตน์นะคะ ก็ติดถนนคอนกรีตนี่ หน้ากว้างเป็น 25 เมตร ถ้าลึกท่านี้ไปก็ 27 เมตร ลึกฝั่งถนนของโครงการตรงเนี้ยมันจะเป็นถนนนะคะ ระหว่างเสาเนี่ย แต่ทีเนี้ยเหมือนแบบว่าที่อะมันต่ำกว่าถนนคอนกรีต ถ้าว่าเหมือนเราจะถมเข้าไปข้างในอะ เราก็ต้องถม แต่ฝั่งเนี้ยติด เท่าไหร่คะสิบสองเมตร
ติดถนนของโครงการ 12 เมตร
ใช่ แต่ถ้าว่าติดถนนคอนกรีตเนี่ยยี่สิบห้าเมตร
ก็คือ ก็คือหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะหันไปทิศเหนือก็ได้ เพราะมันติดถนนสามทาง
ใช่
เหนือออกตกนะคะ ติดถนนสามด้าน ที่คุณอาร์ตยืนอยู่นั่นก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เพื่อจะออกเส้นลาดยางก็ได้นะคะอะไปดูกัน น้องตาลไปไหมลูกอะอธิบายทีค่ะว่าไปชายหาดกี่กิโลคะชายหาดบางเกต
ถ้าออกไปที่ชายหาดนะครับ ก็ประมาณ 2 กิโลนะครับ
หาดอะไรคะ
หาดบางเกตครับ
แล้วถ้าไปหาดชะอำล่ะคะ
ไปหาดชะอำ6กิโลครับ
อืม แล้วถ้าไปปึกเตียนหาดเจ้าสำราญไปเส้นไหนคะ
ไปออกเส้นนี้ได้เลยนะครับ เส้นนี้ก็ออกไปข้างนอกนี่ก็
อืม
ไปเจอถนนลาดยางครับ
อืม
แล้วก็วิ่ง
เขาเรียกว่าถนนเลียบชายฝั่ง
ใช่ครับ
อืม ขึ้นกรุงเทพก็ได้เส้นเนี้ย
ตรงนี้นะคะ ระหว่างตรงเนี้ย จะเป็นถนนยาวไปถึงลาดยางเลยไหมคะ
ถึงค่ะ
ก็ต้องถมไปนะคะ อันนี้ต้องถมแต่ว่าเรายังไม่มีงบ <laughs> ยังไม่มีครบยังไม่มีงบ อันนี้ก็พูดตรงๆ แต่ว่ามันเป็นถนน คือว่าที่แปลงนี้ติดถนนสามด้านนะคะ ติดด้านคอนคอนกรีตเนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นถนน แล้วก็ถนนของโครงการ ระหว่างเสาจะเป็นถนนโครงการ
แล้วน้ำไฟล่ะคะ
น้ำไฟเข้าถึงหมดค่ะ มีไฟเสาไฟแล้วเห็นไหมคะ
อะ มีเสาไฟแล้ว โอเค แล้วน้ำประปาของที่ไหนคะ
เทศบาลเมืองชะอำค่ะ
แล้วไฟฟ้าล่ะคะ
ไฟฟ้าก็ของชะอำเหมือนกันค่ะ
แล้วที่ที่ดินเป็นโฉนดอะไรคะเนี่ย
คุดแดงค่ะ
นสสี่จอ
ค่ะ
โอเค
นสสี่จอเป็นคุดแดง
โอเค ค่ะ ก็ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ราคาล่ะคะ
ราคาหกแสนสี่หมื่นค่ะ
โอเค แค่นั้นแหละค่ะ
กี่วาครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดตารางวาค่ะ
ครับ
ก็ต้องถมนะคะ ต้องถม เพราะเราเปิดป่าให้หมดแล้วนะคะ นี่นะคะ รถสวนก็ได้นะคะเนี่ย วิวสวยมาก โอเค แล้วถ้าไปตามตามทางทางนี้ล่ะคะ ไปไหนคะ
เอ่อ ก็เป็นเข้าไปในโครงการค่ะ
แล้วถ้า
เข้าไปโครงการสามารถไปออกถนนลาดยาง เพื่อที่จะไปถนนเพชรเกษมก็ได้ หรือจะไปชะอำก็ได้นะคะ เข้าไปข้างในนะคะ ผ่านถนนหนองตาพดไปนะคะ
หรือถนนเลียบชายฝั่งมีสองเส้นทางค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ
หรือจะเป็นถนนเพชรเกษมก็ได้
ใช่
อืม แล้วแต่เลย
ครับก็
แล้วแต่คนเลือก
ถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับ ผมวัดแล้วนะครับ ได้ที่ห้าเมตรครึ่งนะครับเฉพาะคอนกรีตนะครับ จากตรงโน้นถึงตรงนี้นะครับ
เฉพาะที่เราเห็นว่าเป็นปูนเนี่ย
ครับรถสวยกันได้ครับ
ใช่ไหม โอเค
ที่รถจอดก็เหลือๆแล้วครับ
อืม โอเค งั้นก็ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ล่ำลาแล้วค่ะ ลาก่อน
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากแปลงนี้ไว้อ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ ก็ร้อยยี่สิบเจ็ดตารางวาหกแสนสี่หมื่นบาทนะคะ ก็อันนี้เอาไปถมกันเอง <laughs> ถ้าเราเปิดเปิดป่าให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่ดิน เห็นวิวเขาด้วยนะคะ แล้วก็ติดถนนสามด้านนะคะ ก็วันนี้
ก็ผมสองคนต้องลาขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ขอตัว
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ